ส่วนส่วนของผมก็คือจะใช้เป็น เหยื่อลูกปลา ตามสถานที่ เพราะว่าปลาอยู่ตรงไหนมันก็ต้องกินอาหารอยู่ที่ตรงของมัน ครับผม แล้วก็ปลาที่ผมตกก็จะเป็น ลูกเหยื่อก็จะเป็นพวกปลาขาวสร้อย พวกปลาตะเพียนปลาตะเพียนทองพวกนี้เพราะว่าเมื่อก่อนก็มาเล่นมาเล่นตะกร้อเหมือนกัน
อืม
แต่แต่เรามาตกอยู่นี่เห็นมันขึ้นเยอะ ก็เลยปรับเปลี่ยนจากเล่นตะกร้อมาเป็น เล่นตองกายแทนครับ
ครับ โอ้โห และได้ผลดีเป็นอย่างมาก เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ปลาตองกายแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ นะฮะ
ตัวนี้สวยตัวนี้ลายคู่
ลายคู่ โอ้โห เข้ามาได้ยังไงกับการตกปลาตองกาย
อ่าตกปลาตองกายครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีคนเล่น แล้วปลาตองกายมันเยอะมาก ก็คือกลางวันก็ไม่เท่าไหร่แต่ตอนกลางคืนเนี่ยครั้งแรกที่ผมมานั่งตก
อืม
ผมนึกว่าเรือเรือมาไล่ไล่ตบ ไล่ตบเอาลูกปลาแต่มันไม่ใช่
ครับ อืม
มันมันไล่ตบไปเนี่ยลูกผมก็เอะใจทำไมไม่มีเห็นเห็นมีเรือ
อืม
แต่มีแต่เสียงเสียงเหมือนเอาไม้ฟาดอะไม้พายเรือฟาดน้ำอะ
อ๋อ
ผมก็เลยมาแอบแอบด้อมๆมองๆหลายครั้งแล้วครับ
อืม
แล้วก็พอมันเยอะทีนี้เราก็ จากที่เล่นตะกร้อเราก็ปรับเปลี่ยนว่า จะเอายังไงกับปลาพวกนี้ดี
อืม
ก็เลย ตอนแรกก็ไปหาไส้ปลาทูอะไรมามันก็ไม่กินเพราะว่าจะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าจะเอามาตกไอ้เขาด้วยแต่แต่เราเข้าไม่ถึงหมาย
เออ อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นซื้อแหมาดีกว่า
ตกปลาตองกาย อันดับแรกคือไปซื้อแหมา
เพราะว่า ครับ
อ๋อ นี่นะครับผมท่านผู้ชม นี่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 แหที่แฝนต้องแต่งอยู่อย่างนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ อ่ะ เนี่ยครับ มา ยังไงต่อ
ครับ แหก็ต้องเป็นเพราะว่าเราจะเอาไซส์ลูกเหยื่อเราก็ต้องเป็นแหที่เป็นตาถี่
อืม
ถี่เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าลูกเหยื่อเราจะได้ไม่ลอดออก
ครับ
ไซส์ที่ผมเล่นแหตัวนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า
อ
มันมันเล็กืสุดแล้วครับ
ม
หนึ่งจุดห้า ตัวเนี้ย
อ๋อหนึ่งจุดห้าเซน
ก็คือ ครับผม หนึ่งจุดห้า เซน
โอ้ถี่มากๆเลย
ลูกลูกเหยื่อแทบแทบไม่รอดเลยเพราะปลาทรงปลาซิวนี่ติดหมดเลย
ครับ
ครับ
ซื้อแหมาเพื่อ จะทำการล่าลูกเหยื่อมาล่าปลา
ตองกาย
ตองกาย
โดยเฉพาะเลยครับ
โดยเฉพาะ และวิธีการต่างๆเกี่ยวกับใช้ชิ่งต่างๆ เข้ามาได้ยังไง
อ่าก็เราเคยตกอ่าลูก เออไม่ใช่อะไรเราเคยตกปลาชะโดมาก่อน
อืม
แล้วทีนี้เราก็แต่ว่าลดจากขนาดที่ว่า สี่สิบห้าสิบปอนด์หรือหกสิบปอนด์เนี่ยลดลงมาเหลือแค่สิบยี่สิบปอนด์ก็พอ
อ๋อ
เพราะว่าลูกเหยื่อเรามันเล็ก ทีนี้ถ้าถ้าหนักสายหนักเกินไปทำให้ลูกเหยื่อตายเร็ว
ครับ
ก็สายหน้ายาวหน่อยสายเมตรหนึ่งประมาณเมตรหนึ่งสายหน้าเพื่อให้ลูกลูกเหยื่อวิ่งได้
อืม
แล้วผมก็จะเสริมเข้ามาก็คือจะมี มีทุ่นลอยด้วย
อืม
ผมจะให้ดู
มา
ผมจะเสริมตัวนี้เข้าไปด้วยเพื่อที่ว่า ให้ให้ห่างจากลูกเหยื่อประมาณคืบหนึ่งเพื่อที่ว่าให้ลูกเหยื่อจะได้ลอยน้ำได้
ครับ
จะได้ไม่จม
อืม
วิธีการที่ผมมัดก็จะเป็นแบบนี้ จะมัดไว้ตายตัวเลยครับแบบนี้
อ่า เป็นชุดชิ่งหน้า ใช่ไหมครับ
ครับผมสายหน้าก็เป็นสาย สลิงข้างหลังนี่สายสายอะไรก็ได้เพราะมันไม่ขาดอยู่แล้วแต่ว่าทำสายหน้าให้ยาวๆหน่อยประมาณสัก
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบเซนเพราะเผื่อมันเกินเนี่ยเราก็ต้องส่งสายเผื่อมันเกิน
อ๋อ
ครับผมมันจะได้ไม่โดนสายหลัง
อ่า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 เป็นสายสลิงเนาะ
ครับ สาย ครับเป็นสายสลิง
อื
เพราะว่าฟันฟันมันคม
ม
ตอนตอนที่ผม
อืมอืมอืม
ตกแรกๆมากับน้องเขาก็คือสามสิบปอนด์
ครับ
ลากทีเดียวขาดเลย ด้วยความคมของฟันเป็นสายฟลูโรคาร์บอนก็เอาไม่อยู่
ฟูโรคาร์บอนยังเอาไม่อยู่
ครับ
โอ้คมมาก
ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นสลิงแทน
ครับ
ครับผม
จากประสบการณ์เข้ามาตกปลาตองกายครั้งแรกเป็นไงผลประกอบการ
ผลประกอบการก็
ประสบความ
แรกๆเราก็ยังจับผิดจับถูกอยู่
ยังไม่ได้ผลใช่ไหม
ยังไม่ได้ผลก็จะมีก็จะมีลากบ้างแต่ว่ายังยังยังหาวิธีเอาขึ้นไม่ได้ว่า มันกินปุ๊บเราจะวัดเลยหรือว่าเราต้องส่งสายเท่าไหร่
ครับ อืม
ก็ลองผิดลองถูกจนจนหาวิธีว่า มันกินขนาดไหนถึงเราถึงจะวัดได้
ครับ
หลังๆมาก็จะส่งส่งประมาณ สี่ห้า เมตรหรือจนกว่ามันจะวิ่งจนกว่ามันจะหยุด
อ๋อ
แล้วก็เราค่อยวัด
ต้องส่งสายใช่ไหมครับ
ต้องส่งสายครับผม
นะครับผมท่านผู้ชมฟังนะครับจาก ไม่ใช่เซียนธรรมดาอันนี้ซุปเปอร์เซียนแล้วนะครับ นะฮะน้าบอลนะครับ เนี่ยนักตกปลา จากนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีตกปลาตองกายแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับผมทุกคนเนี่ยฮะ ซุปเปอร์เซียนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวปลานะครับเดี๋ยวก่อนอ่ะขั้นตอนต่อไปแล้วอะไรอะไรยังไงต่อกว่าจะ ประสบความสำเร็จได้กว่าจะได้ผลใช้เวลากี่ครั้งออกมาตก
ก็หลายสิบครั้งเหมือนกันครับ
หลายสิบครั้ง
เพราะว่าเราต้องมาหาวิธีว่า วิธีการกินของมันแล้วก็วิธีการส่งสายของเรา
ครับ
แล้วก็มาหาวิธีการที่ว่าเราจะทำยังไงให้ตะกั่วเวลาปลากินแล้วมันจะได้ไม่ไม่สายมันจะได้ไม่พันตะกั่ว
อืม
ก็ต้องหาวิธีครับ
อ่า
ว่าเราต้องใช้ตะกั่วแบบไหน
อ่า
ถ้าถ้าเราใช้ตะกั่วแบบลูกมะเฟืองก็คือ อ่าสายสาย พีของเรา
ครับ
มันมันจะถลอกแล้วอาจจะสายระเบิดได้
อื
ผมก็เลยเปลี่ยนตะกั่วเป็นแบบตะกั่ว
ม
หยดน้ำแล้วก็มีที่ที่เป็นห่วงข้างบน
อ่าอ่า
ก็คือ
ครับ ไหน
เดี๋ยวผมให้ดูครับ อ๋อนี่ไง ผมจะใช้ตะกั่วแบบนี้แทน
อืม
เพื่อที่ว่าให้สายมันวิ่งวิ่งได้โล่งมาก เวลาปลากินมันจะได้ไม่ต้องระแวง
ครับ
ขึ้นนะตัวเบิ่มเลย
อ
แบบนี้ครับ
ืม แบบนี้นะครับผมเป็นตะกั่ว
ครับผม
ที่ใช้ในการตกปลาตองกาย
ครับ
อืม ลองผิดลองถูกนับครั้งไม่ถ้วนจนกว่า จะมาเป็น ซุปเปอร์เซียนตกปลาตองกาย ขอดูอ่า
ผลประกอบการ
วิธีการเกี่ยวลูกเหยื่อหน่อยครับน้าบอล
วิธีการเกี่ยวลูกเหยื่อครับ
ครับ
ก็คือเกี่ยวลูกเหยื่อก็คือห้ามห้ามให้โดนกระดูกสันหลังตัวจริงไงครับ
ครับมานะครับ
อ่าแป๊บหนึ่ง แล้วก็เบ็ดไม่จำเป็นต้องใช้ใหญ่มาก ใช้ประมาณเบอร์สิบถึงเบอร์สิบสองก็พอ
อืม อุปกรณ์ครบพร้อมนะครับผมทุกคนเนี่ยฮะเป็นลูกเหยื่อนะ
ครับผม ผมจะเกาะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ
ไม่ให้ตะขอโดนกระดูกของตัวลูกเหยื่อ ใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าหากตะขอเราโดนตัวกระดูกของลูกเหยื่อมันจะทำให้
มันจะว่ายน้ำไม่เป็นอิสระ
อืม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 ประมาณนี้นะครับโอ้ถ้าหากเราใช้ลูกเหยื่อตัวอ่าใหญ่กว่านั้นได้ไหม
ครับผม ได้ครับ มันมันไม่นี่อยู่แล้ว ปลาพวกนี้มันกินหมด
อ่า
เพราะว่าลูกเหยื่อตัวนี้ ถึงขนาดไซส์นี้ก็ใช้ได้ครับ
อ๋อ
ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ เพราะมันถ้าถ้า
ไซส์กับเกือบนิ้วนะครับทุกคน
ครับผม ถ้ามันผ่านยังไงมันก็กัดอยู่แล้ว
อ่า
ครับผม ถ้ามันเจอยังไงก็กิน
อื มอืมโอเคมานะครับมาดูผลงานนะครับผมทุกคน ผมจะพามาดูนะครับท่านผู้ชม นี่ ซุปเปอร์เซียนตกปลาตองกายแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ ดูครับทุกคนซุปเปอร์เซียน นักล่าปลาตองกายนะครับผมเนี่ยฮะทุกคน สวยมากตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในแม่น้ำปราจีนบุรีแห่งนี้ นะครับทุกคน ทำไมมันถึงหนึ่งเดียวครับน้าทองนี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูปลาตัวนี้ นะครับ นะฮะ ดูครับทุกคนสังเกตดู เป็นยังไงครับทุกคน จุดคู่นะครับ เขาจะมาเป็นจุดคู่คู่แบบนี้ นะฮะสวยมากๆนะครับผมทุกคนโอ้โห เป็นปลาที่แบบหาดูได้ยากจริงๆเลยนะครับ นะฮะนี่สวยมากๆตัวนี้
ปลดซะแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะตายก่อน
โอเคนะครับผมเพื่อนทุกคนนี่ฮะผลงานก็ยังที่เห็นนี่แหละสวยๆตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยปลาตองกายแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับผมเพื่อนทุกคนคือ น้าท่านนี้คือซุปเปอร์เซียนนะครับกับการล่าปลาตองกายคือน้าบอล น้าบอลขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ